กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพง สุขุสุคน เมื่อนี้มาบ้านยาย ยายมีพี่น้องเลย พันยา เอ้าคือจอดเลย ฮะ ยังคือจอด โอ้ย หอมหิวให้กว่าคนหิวนอน <laughs> มาบ้านยายหลานพี่น้อง พอดีซุมเพิ่นชวนไปสอนฮวก ก็เลยไปนำ เด ไปก่อนแหละ มาฮอดแล้วพี่น้อง น้องเพิ่นเอง มาแว่เล่น มาแว่เล่นก็เลย เพิ่นชวนมาสอนฮวกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง ยายหลานหาอยู่หากิน ตามธรรมชาติ โน่ สบายดีป้าลุงไหมโน่ ดีป้าลุง โต ก้นเองซะบ่ย่า
โดย โดย ก้นเอง เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
ปาด ก้นเองว่าซั่น
ก้นบ่ทันได้หยังค่ะ บัดคนมาก่อน มันก็ได้น้อยเดียว คนเพิ่นมาซะ
โอ้ ทึบสลามไว้อีกบ่
แม่นว่าคนบ่ทันมา
มือกล้องเฮาก็เป็นทรงโลงทรงเลง คือคนอยากนอน
เมื่อยหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เมื่อยหาเห็ด
เออ นั่นน่ะบ่
ย่างก็เคยละ 2 ชั่วโมงเต็มๆ บ่ได้จักดอกแม่ใหญ่เอ้ย บ่ทันมีไผได้บ่ทางนี้นะ เห็ดปวก ย่างไปหากับระบ้าว โอ้ย
บ่ได้เลิกบ่ย่า
บ่ บ่ได้เลิก
จนล่าจนลอยเบิดเนี่ย
ใช่หน้าเจ้าน่ะซึ่งใด
เทิงนี้ลงบ่แม่ใหญ่หน้าเจ้าน่ะ
เออ เฮาก็แล้วข้างทางนี้
ทางนี้นะของเขา
แถวเซิงน้องปะนี่ของเจ้า
โดย
คือมีแต่ป่าแท้ซะ
อันเทิงขึ้นมาหน่อยนึง ทางลุ่มน่ะ ปันให้น้อง เอาเปลี่ยนเอาอันดินกุกเฮือนนั่นแล้ว
โอ้ รู้มาหน่อยแล้วนั่นเลยน้ำ น้ำเขาดัง
มีไหมเนาะ
บ่ได้ห่วง
ปูมาเพิ่นกะ
เป็นเขานางแหลมบ่ได้ห่วง
บ่ได้ห่วง หากอันพวกน้อยนั่นคันบ่ใส่นั่น
มีบ่เฮ้ย
ใส่ให้ตกนั่นหลาย
เอาไปโตเลยเฮ้ยนี่ เออ
นี่อยู่บ่
เป็นขาเป็นแข้งเลย
อ้าวปงลงลูกละ เป็นแข้งเป็นขาเบิดแล้ว มันไปเบิดคือสิแม่น
เนาะย่า
มันแค่แม่นว่าบ่เป็นแข้งเป็นขา
อะไรนะ
นะเป็นกรุ๊ปบ่นั่นน่ะเอาไหมนาง
เป็นขาเบิดเลย
นั่นๆๆไปเลยเขียนข้าวๆบ่เขียนอันนั้นน่ะ
สุเจ้าไปสอนให้เราย่าใส่เอาบ่
ใส่เอา
<laughs> สิว่าวัน สอนแล้วก็เก็บเมื่อเฮือนปู
มันเน่ามือหอดแล้ว
บ่
เขาใส่เมื่อไหร่มันงาม
โอ้
เขาใส่เมื่อในนี้มันก็ไปโตแล้วก็คือเก่า
มันกุ้มฮอดไส้น้ำนี่ฮอดเดือนหยัง
ฮอดเต็นเกี่ยวเขาแล้วแล้วก็เบิดมันตื้น
นี่นั่นแหละ
พอดีแต่พอได้แตน เฮาได้ใช้เห็นแล้วอันลงมาแล้วก็พอได้อาบบัดเกี่ยวเขา อาบกับพวนคิงบ่ดีอีกอะ
คันเนาะ
คันนั่นน่ะกงน้ำเกี้ยว
เออ
หากลานในเฮือนนี่นั่นคือว่าอ่อนได้เขาเคยแล้วก็พออาบ น่ะไปเลยเนาะ
ยามเฮ็ดหาเฮ็ดคือสิคักแถวนี้
มาสอนจักเทื่อตอนโน้ปีนี้นะ
หันก็มาเทื่อนึงในนี่นะ
มันไปเบิดแล้วพี่น้อง
มันนั่นเป็นแข้งเป็นขา
มันเป็นขาเต้นไปเบิดนะ
น้องโตโน่น้องแบมแบม พามาสอนโลหวกพี่น้องเอ้ยมานี่ มาส่วนตรงโตโน่ไปหาเฮ็ดวะหาโตโน่บัดส่วนมา หาสอนว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มือได้เนี่ยโอ้ยหาเฮ็ดนะ สอนเขาทางอื่นเขาคือได้
หักยังใช้หม้อยเนาะแม่ทางนี้เนาะ
มันยังบ่มียังบ่เห็น
โอ้ยังบ่มีผู้ใดได้เนาะ
เออก็สิได้
โดย
แถวอันตีนอันเฮาลงมานี่บอนไฟไหม้อันใกล้ๆนี่
ออกเบิดบ่แถวนี้
ออกนะปีกายนี่นั่น ข่อยนั่นก็บ่ได้ว่า ผูกปีนอนในกรงไม้น่ะเซ้ยเผากะ เข้ามาแล้วเก็บเอาเป็นกระบุงกระ
ปาโธ
พระเจ้านะบ่ได้สนใจว่าเฮ็ดออก เอาลงอีกละ
FC ว่ามาน้อยยายคือจอยแท้ยายเกลือเข่ามาในเด้อเพิ่นว่า มันหุ่นดีโพดเพิ่นว่า
มันบ่อยากกินข้าวไอ้ลงลูกหลาน
เออ
กินแล้วมีแต่ห้ามันเป็นแม่พญาติบ่
แม่ท้องมาจังเนาะ
มันมีแม่ท้องเนี่ยนะมันกินดิบนะ
อืม
อันนี้ลงอันลงเลียบตะพังมันแล้วก็ไปทางกลางมัน
อ๋อน้องโตโน่กับน้องแบมแบม
ดึงออกลูกๆละ
แล้วก็อย่างนั้นเหือจะ
บักกองนะได้ขังข้างหน้าทางกงมงซี่ใหญ่ๆนะ ตั้งแต่เที่ยงเขาผู้ลงหอดผู้แล้วผู้กกขามที่เอาผู้
อืม
ทางเขานะ
ในเรียนตองเจ้าของไผซะเนี่ย
อันเรียนตัวลงลุ่มลงตัวนี้
นี่แหละขาๆของเจ้าเนี่ย
ทางเขาทำกบนะ
อ๋อ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮวกกบ
เอามันจังงาม
โอ้น้องโตโน่ว่ะ
ทางเมื่อกันมัน
ไปไปไปว่าซั่น หาเห็ดปวกยันบ่ได้เพิ่นว่า
ยังบ่ได้กินแรงหั่นแหละ
โดย ก็เลยชวนมาสอนละฮวกเพิ่นว่า แนวสิได้กินแลงเพิ่นว่า
มันบ่ได้กินเลยอะ
อืม
กบเขียดมันก็บ่กิน
เออ บ่กินก็เมื่อให้พี่ <laughs> พี่แล้วสิกิน
เอาหวานใส่
หลายคนได้บ่กินฮวกกบนี่
กบเขียดนั่งก็ยังบ่กินเลยแม่ใหญ่เอ้ย
บ่ ผู้บ่กินก็บ่กินคือว่า
แต่ยังน้อยก็กินอยู่
ฮวกกบพี่น้องเอ้ย
อันจัก 4-5 มื้อ 6 มื้อ
บ่แม่นอันนี้เอาบ่เฮ้ย
เหนียว พายหัวโสเขาอันเอือทนนะ จนเนี่ยเฮาแก่ปานนี้จนผืด
อัน
มันหังยังน้อย ซ้ำหูกินหมู
มันบ่ใหญ่ดอกจักปาน
บ่ บ่ทันใหญ่ จัก 4-5 มื้อ พอจัก 4-5 มื้อเลยไปแก่เอาจัก 2-3 บาทอยู่ทางใสเอา มันหลาย มันตัวน้อย มันนั่งก็ฮ้องว่างั้นข่อย
ได้เลย
<laughs> มันก็ได้น้อยหนึ่ง
ได้ 2 บาทพี่น้องเอ้ย เออ นี่เนาะ ลูกฮวกกบพี่น้องเอ้ย มีแมงตับเต่าอะ หาอยู่หากินเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮา คันบ่ซอกบ่มาบ่หาก็บ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ย
เนาะ
น้องแบมน้องโตโน่
เบิดคือสิแม่น
มันใหญ่แล้วเนาะ
ตะกี้น่ะมันหลายอยู่ได้
เออ
แล้วคือสิแม่นมันไปเบิด มันเป็นขาไปเลยเด้ มันกด มันกัดหางเลยเนาะ
ยามเห็ดขมมันออกหลายเนี่ยเพิ่น
เห็ดขมนะ บางปีก็หลาย บางปีก็บ่หลาย บางปีน่ะก็แถวหัวโพนก็จะ
เพิ่นมาว่าปีนี้ก็สิเอาเป็นนึ่งใส่ตู้เย็นไว้แกงใส่หน่อไม้ยามแลง
บัดยาม บัดมันออกคักๆก็มันบ่เอาเลยเห็ดขม ขมนะเนาะ มาเอาเห็ดเผิ้งเขานะ
บ่ หลายบ่แม่
มีหม่องใส่
เออ
มีช่องนี่เขาไป
ปีนี้โลดสิมาสู่
โอ้ โอ้ เดี๋ยวสิให้
ตื่นมา
แม่มินนี่มาชวน มาสู่เพิ่น
เออ ในช่องนี่นะเขา
เออ
ข่อยนะข่อยบ่ค่อยเข้าไป มีแต่เขาเด้ เขาเต็มตาเขาก็ออกมาไว้ในเถียงบักกองนั่นแหละ
โอ้ เออ
บัดเพื่อนขึ้นมาแต่ดำนาก็เขาก็แกงแล้วเขาก็เอิ้น ไม่ใช่เขาก็ฮู้จักเบิดแล้วมันออกช่องนี่นะ
ช่องน้อยนี่ได้
โอ้ย
โอ้
ห้องแนวหวานมีแต่เขาหาให้กินเนาะ แม่บัดเฮ็ดเวียก
ชุมน้อยนี่หากินจูกิน
คันช่วยๆบ่เห็นก็ไปนำหาอีกแล้วแม่ใหญ่ก็ย้านเหี่ย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ลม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  ลมคุ้มเจ้าของขุดนะเนาะฮะ <laughs> โตโน่ขุด
บ่แล้วซ้ำยังว่า
ฝนมาก่อนเพิ่นว่า
ได้เทื่อละเล็กละน้อยแล้วมันบ่แล้ว ข้างตรงนี้เขาบ่ทันได้เอาขึ้นซ้ำ
นั่นสิบอกว่าอยู่
โอ้ย เขาบ่ได้กินดอก
บ่กินบ่แม่ใหญ่
บ่ได้กิน
บ่ทันเขาเจ้า
บ่ทันเขา
เออ
อันนี้แนวนี้ก็ได้
กลางคืนเขาผัดมาซอดมาอีหยังเนาะ
ถืกอีเลย
โอ้ เนาะ โตโน่
เอาลงมาลูกละ จักหน่อยก็พอ
เออ พี่น้องเอ้ย
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
ถืกก็บ่หลายซ้ำ
อันนี้ เออ ตัวใหญ่อีหลีเนาะ โอ้ดูพี่น้องเอ้ย ลูกอ๊อดหรือว่าลูกฮวกกบพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่เลย อุลวยอยู่นี่
เนี่ย
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็อ่อมใส่ผักอีเลิศบ่
แม่นนะแม่ใหญ่เอ้ย อ่อมใส่ผักอีเลิศ แซ่บแท้เด้
ยามดำนานั่น โอ้ย ข่อยสะออน หลาย ยามนั้น เที่ยวแถวนี้ลูกจะไปแต่ลูกมันน่ะยันล้มก็ดี ลูกบดก้นนะ บัดมันเนี่ยได้อิ่มแล้วมันบ่ได้บกง่ายนะ
ไฮ่นานี่ฮอดใช่ไฮ่นา พุก กกไม้ล้มพุก
อันไฮ่นานะ
หรือโค้งออกมาพุกบ่
พู้นได้หัวเกิ่งเด้งอยู่กลางทุ่งอยู่แล้วพุ้น
เออ มันโค้งไปแล้วนะ
มันโค้งลงโง่ลงในนั้น แล้วก็โง่ขึ้นมาใส่กกอัน
โค้งพาเขาใส่พุ
บ่ โค้งลงไปเรียบๆ หั้นแล้วดีนะ ข้าง ไปใส่กกไม้ล้มตัวนั้นแล้วก็ลงพุ้นแล้ว ผู้กกกระโดดกลางทุ่งพุ้นแล้ว
โดย
สองคนกับน้อง
บ่แม่นแต่ของเจ้าผู้เดียว
แม่นผู้เดียวสองคน น้องน่ะบ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่อ
มีแต่เจ้าบ่
เพิ่นนั่นเฮ็ดอยู่หน้านี่ เพิ่นมาว่า
เออ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วนั่นก็ลูกหลานไถให้เพิ่นว่า จังว่าพอได้ดำ
ถือปานใดก็เอาลงบัดลง
หมดแต่ว่าจ้าตัวเนาะ
เอาไว้นั่นเนาะ
หมดแล้วเนาะ
สามสี่รอบเลย
ไป ไปพายเขาอันนี้อีกนี่ นี่เด้ นี่นะ นี่สิลงหนองตัวนี้นะ
น้ำเลิกบ่
บ่ บ่เลิกดอก มันบ่มีทางเข้า ນາງແບມນະບໍ່ຢາກປ້ອນຕີນລົງເທື່ອໃດກໍຫັ້ນນະ.
<laughs>
ເພິ່ນອັນນີ້ນະ ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ຢ້ານຫຍັງ ແມ່ຢູ່ທາງກັບນ້ອງທາງຫັ້ນ.
ໂຕໂນ່ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ໂຕໂນ່ນະ. ເພິ່ນວ່າຜູ້ຊາຍຢູ່ດອກ.
ໄປ ຂ້ອຍຊິພາປ່ຽນໜອງເລີຍພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
ອັນນັ້ນມັນບໍ່ກະຍັງວ່າຊິລົງພາຍພຸ້ນ ມັນໂຕຢາກນ້ອຍແລ້ວ ບໍ່ພໍມັນນ້ອຍ.
ໂດຍ.
ມັນພັດນ້ອຍຫວາ.
ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້າຍໜອງກ່ອນເພິ່ນວ່າ. ໄຄບ້ານເຮົາເນາະ ສອນນະໃຊ້ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຫ່ວງເນາະແມ່ໃຫຍ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າຄັນເພິ່ນເຮັດຮົ້ວເຮັດຮາວໄວ້ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າໄປລົງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ຖ້າວ່າເພິ່ນໝາຍໄວ້ ເພິ່ນເຮັດຮົ້ວເຮັດຮາວໄວ້ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າໄປໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ປີທີ່ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດຢູ່ບໍ່? ໂອ້
ຕົກຂ້າງທາງນີ້ ແຕ່ມັນເຂົາກໍຂຶ້ນຂ້າງທາງນັ້ນ.
ໄປເຫັນຢູ່ພຸ້ນບໍ່?
ເຫັນຢູ່ພີ້.
ເອີ ຂໍຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບນັ້ນເດີເນາະ. ເອີ ຍາມດຳນາເດີເນາະແມ່ໃຫຍ່ເນາະ.
ຍາມດຳນາເດືອນ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເດືອນ 9 ບໍ່? ເດືອນ 9 ນັ້ນແຫຼະ.
ໜອງໂຕນີ້ແຫຼະແມ່ໃຫຍ່ວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຕາຍຕົກນ້ຳປີທີ່ແລ້ວເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງຍາດນ້ອງດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາດນ້ອງດຳ ຍາດສາວໂພສີ ເດັກນ້ອຍ ປະມານຈັກປີແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນເສຍນະ? ໂອ້ ຍັງນ້ອຍຢູ່ເນາະ 4 ປີປາຍ. ໂອ້ ເພິ່ນລັກມາເກີດ.
ພໍ່ແມ່ນະນຳຫານະໃສກໍບໍ່ເຫັນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເລີຍໃຫ້ພະຍານາກນຳຫາໃຫ້ວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້
ແລ້ວມາພໍ້ຈັ່ງວ່າຕົກນ້ຳເລືອດອອກປາກອອກດັງນະ.
ບໍ່? ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ວ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງູ ງູຄໍແດງບໍ່?
ເອີ ມັນບໍ່ເຮັດຫຍັງດອກ.
ຫາກເຂົາເຈົ້າລົງອັນໃນອັນນັ້ນນະ ມີພິດເດ້ເຂົາເຈົ້າວ່າ.
ບໍ່
ຢ່າໄປໃກ້ເດ້ໂຕໂນ່ເດີ ມັນກັດມີພິດເດ້ນີ້.
ບໍ່ ມັນບໍ່ເຮັດຫຍັງດອກ.
ไป
<laughs> ຖືກຢູ່ບໍ່ແມ່ໃຫຍ່? ເອີ ຢ່າເພິ່ນ ຢ່າເພິ່ນ.
ຖືກຢູ່ ໂຕນ້ອຍ.
ເອີ ໂອ້ຍ ຍັງນ້ອຍເນາະ ຍັງນ້ອຍ ຍັງນ້ອຍອັນນີ້
ຍັງນ້ອຍແຮງຢູ່.
ໂອ້ ຍັງນ້ອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງນີ້.
ຮວກຂຽດຂາຄຳຫຼາຍ.
ຮວກຂຽດຂາຄຳບໍ່ ໂຕໃສໆນະ? ເອີ ໂອ້
ຮວກຂຽດຂາຄຳ ມາລົງມາໃສ່ນີ້.
ໂອ້ ຫອຍເຊີຣີກໍມີເນາະ.
ເຂົາຈະປ່ອຍ.
ເອີ
ມັນຕາຍໄປເລີຍ.
ເອີ
ມາໃສ່ລູກລະ ຢ້ານອີຫຍັງນະ.
ທົ່ງກວ້າງທົ່ງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝ່ອງນີ້ນີ້. ໂອ້ ມາເຫັນຮອດພູເນາະແມ່ໃຫຍ່ເນາະ.
ພູອັນ
ເອີ
ເຂົາເອີ້ນວ່າພູອັນ ທາງອັນບ້ານອຳເພີນີ້ເດ້.
ເອີ ພຸ້ນເຫັນຮອດພູເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ພຸ້ນ ລ້ຽວໄປ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ພຸ້ນ ຄຸນນົວຢູ່ເດ້ນະ ເຫັນຮອດພູ ເອີ ພຸ້ນ ເປັນໝອກຄຸນນົວຢູ່ເດ້ນະ. ຢູ່ອຳເພີນະບໍ່ແມ່ໃຫຍ່? ມັນພູອີ່ຫຍັງເນາະອັນນີ້ ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຝັ່ງໄທ ຢູ່ອຳເພີອັນຊະນຸມານ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ມີແນວທານແລ້ວກະ
ໂດຍ ກໍເລີຍເອົາໄມ້ທານບໍ່ແມ່ໃຫຍ່?
ເອົາໄມ້ທານ.
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ມີເດ້.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີແລ້ວກໍເຮົາມີຫຍັງເຮົາກໍເອົາໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນແມ່ໃຫຍ່ເອີຍ.
ແຕ່ວ່າພໍໄດ້ບຸນພໍໄດ້ກຸສົນນຳເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍວ່າຄັນໃຫ້ແຮງກໍດີ ເພິ່ນກໍວ່າ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍມາແທງເອົາໄປເຮັດໄມ້ອັນແປ້ນອັນນັ້ນແຫຼະ ຕີອັນ
ເທຄານບໍ່?
ເທຄານ.
ເທຄານສາລາວັດເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ ຄັນຊື້ກໍພັນປາຍພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍວ່າ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຊື້ ມີແຕ່ເພິ່ນຈ້າງ.
ມີແຕ່ຈ້າງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າມາເລື່ອຍເອົາເນາະ.
ເພິ່ນຈ້າງເຂົາມາເລື່ອຍໃຫ້.
ໂດຍ ແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍບອກເພິ່ນຢູ່ວ່າຄັນຢາກເຮັດອັນຄົວເຮັດຫຍັງກະ ຄັນວ່າຕ້ອງການໄມ້ກໍບອກຂ້ອຍໂລດ ວ່າຂ້ອຍຊິໃຫ້ໄດ້ໄມ້ນະ ເງິນນະຂ້ອຍບໍ່ມີວ່າ.
ໂດຍ.
ຄັນໄມ້ນະຂ້ອຍກໍຊິໃຫ້ໄດ້ຢູ່.
ແນວໃດເຮົາມີເຮົາກໍໃຫ້ໄດ້ເນາະ.
ມີກໍຂ້ອຍກໍຊິໃຫ້ວ່າ.
ໂດຍ. ບໍ່ໃຫ້ຊື້ບໍ່ໃຫ້ແລກດອກບໍ່ແມ່ໃຫຍ່?
ບໍ່ໃຫ້ຊື້ຈັກກີບຈັກບາດດອກ.
ໂດຍ.
ໂຕເຮັດອັນກຸຕິນະກະ ໄມ້ເພາະເກົ້າຕົ້ນພຸ້ນໄດ໋ຂ້ອຍໃຫ້ນະ.
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດນະບໍ່?
ໃຫ້ເພິ່ນໄປເຮັດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເອົາພໍກີບພໍບາດ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ມີເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ມີແລ້ວຖາມເພິ່ນວ່າ ຄັນນັ້ນໄມ້ເພາະນັ້ນ ຄັນວ່າຊິເອົາກະຂ້ອຍຊິໃຫ້ວ່າ.
ໂດຍ.
ກໍເອົາແຫຼະຊຸເພິ່ນວ່າ.
ເພິ່ນກໍມາເລື່ອຍເອົາເນາະ.
ເພິ່ນກໍມາເລື່ອຍເອົາໄປເຮັດ.
ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าคันอยากเฮ็ดอีกก็บอก
โดย
ก็สิเอาไม้ชาตินำไม้กงนำหมู่นี้แหละให้เพิ่น
โดย
เฮาบ่มีเฮาก็ไม้มีไม้มีตอกเฮาก็ให้เพิ่นเนาะ
พอได้หยังตื่มเพิ่นก็ให้ได้ ตัวใดให้ได้เฮาก็ให้เนาะ
พอได้ตืมเพิ่นเฮา คันเงินคำเฮาก็บ่มีคันเพิ่นเก็บก็ดี
โดย
แล้วก็เฮามีไม้เฮาก็เอาไม้ให้เพิ่นว่ะ
โดยโดยโดย
เว้ากันกับหลานก็ดี ของก็ว่าแล้วแต่ป้าเด้อป้า
อืม
แนวใดเฮาสิได้กุศลเฮาก็เฮ็ดเอาเฮาบ่มีเงินก็ดีเพิ่นว่าหลานก็ว่า
โดย
เขาต้องการก็ ให้เขาโลดว่าซั่นหลานว่า
โดย
ยังใส่อยู่ลูกดี
ย้ายมาน้องที่สามแล้วพี่น้องบาดนี้ ตามติดชีวิตน้องโตโน่กับน้องแบม ยายหลานพี่น้องเอ้ย เปิดภาพไป หาสอนพี่น้องนี่เนาะ หาอยู่หากินเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถึงเลยนะ นี่นะแม่นนะแม่นะ
มันยังไม่ไง
ดำนากายนะ
เห็ด เห็ดปวกบ่
แล้วยันเห็ดเผิงนะ อันมันเคยออกแค่นี้นะ
แถวนี้นะ
เห็ดนี้
เออ
เห็ดผึ่งขาวเห็ดผึ่งขาวนะ
โอ้
ยามมันออกลายนะ
เขาเจ้าปลูกมันอีกบ่ไม่ไงนะนี่เนี่ย
เขาจะปลูกแต่ปีแรกแล้วปีนี้เขาบ่ได้ปลูก
อ๋อ
อันนั้นเด้นางทอนขายให้อันข้าวหนู
ป่าบ่จักโตโน่บ่อนนี่นะ อันนี้เป็นไผ่ไผ่สมัยใหญ่นี่
อัน ตะกี้เนาะ ของอันเขาอัน ลุงฉันแหละ ทำซื้อบ่แพงซื้อ
โดย
ซื้อแล้วบัดนี้แล้วมันขายให้เขาอัน ลงต่ออันนี้อ่ะ
อืม
มันซื้อน้ำเขาแล้วมันขายอันต่อ
เลิกอยู่บ่นี่
บ่ได้เลิกดอก
ตะกี้รถดุดบ่ไม่ใหญ่ดุดนี่เรื่องอะไร
รถอัน รถดุด
อืม น้องกว้างเลยพี่น้องบาทนี่
เกิดแม่มาทำนี่แล้วก็เกิดน้องนั้นแม่
เอารุ่นกันพี่น้องเอ้ยทองโตโน่พา หาสอนลูกหวกมื้อนี่
เดี๋ยวเขาลูก
อาโธ่
เนี่ยแล้วมันจะเขาสอนบ่เห็นทำไม ตัวนี้เนาะ
เป็นได้ยังน้อย
ยังน้อย
เอ้ย น้ำบ่ได้แห้งบ่
แห้ง
เออ โอ้ ขึ้นมาแต่ห้วยโมง โอ้ บ่ได้ไกล บ่ได้ใกล้เนาะ โอ้
มันอันได้สายของนี่กอง
ห้วยหินลาดบ่ ห้วยหินกองอันนี้
หินกอง
บ่
ห้วยหินลาดอยู่วังลุ่ม
เออ คนละห้วยบ่แม่ใหญ่กับห้วยหินลาด
แต่ว่า
เออ แต่ว่าตอนเทิงตอนลุ่ม <laughs> เออ ฮ้องคนละซื่อบ่
คนละซื่อ
บ่ต่างหยังกับห้วยโมงกับห้วยคอบเลยเนาะ
โอ้ย
บ่ได้บ่เนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลงานก่อน ยังน้อยแฮงอีหลี
ยังน้อย
เบิ่งเด้อไอ้โตโน่เด้อ โอ้ ดีนี่ เดี๋ยวบ่หมกย้อนอยู่ไอ้โตโน่วะ
ได้หมกหน่อยหนึ่ง
หมกหน่อยหนึ่งอยู่ เพิ่นว่า
อิ่มผู้หนึ่ง
เด้อ น้องแบมแบม เอ้ พี่น้องเอ้ย
นี่ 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 ได้หมกหน่อยหนึ่ง
นะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องมากไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี สบายดีโตโน่
สบายดี
<laughs>